แม่น้ำแซนจะพร้อมจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมากน้อยแค่ไหน แล้วความสะอาดของแม่น้ำแซนจะปลอดภัยสำหรับนักกีฬาหรือไม่ เหลืออีกไม่กี่วันการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปารีสเกมจะเปิดฉากขึ้น แต่หลายฝ่ายก็ยังกังวลกับคุณภาพน้ำของแม่น้ำแซนที่ต่ำกว่ามาตรฐานความปลอดภัยสำหรับการลงไปว่ายน้ำ แต่ฝ่ายจัดการแข่งขันยังยืนยันว่า ด้วยสภาพอากาศที่ดีในเดือนกรกฎาคมนี้ทำให้คุณภาพน้ำของแม่น้ำแซนนั้นดีไปด้วย และจะพร้อมสำหรับจัดกีฬาไตรกีฬา รวมถึงว่ายน้ำมาราธอนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีบุคคลสำคัญในวงการกีฬาของฝรั่งเศส ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาฝรั่งเศส นายกเทศมนตรีกรุงปารีส รวมไปถึงประธานจัดการแข่งขันปารีสเกม ที่ลงว่ายน้ำเพื่อเรียกความเชื่อมั่น สำหรับไตรกีฬาในโอลิมปิกจะแข่งขันวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ส่วนว่ายน้ำมาราธอนจะแข่งขันในวันที่ ห้า สิงหาคม